กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง ไม่มีอะไรอยู่กับเราอย่างถาวร จงคิดย้อนหมั่นสร้างบุญกุศล ภาวนากายจิตที่แยบยล อาจหลุดพ้นอมตะพระนิพพาน พระนิพพานคือจิตที่สุขยิ่ง แม้ทุกสิ่งจะทุกข์ทุกวันผ่าน ดูรู้ทุกข์แต่ไม่ทุกข์ในสันดาน สุขสราญอยู่เหนือทุกข์สุขนิรันดร์